Welcome to พีพิม
Welcome to P P Channel
Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบุ๋มกับว่องนะคะ
สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปอยากจะบอกทุกคนว่าใครที่ผมดองแชทไว้อะขอโทษด้วยนะครับทุกคนผมไล่ตอบแล้วแล้วก็แต่ว่ามันก็ยังมีค้างอยู่ผมไม่ไม่เห็นแล้วอะแต่มันยังมีค้างอยู่มันคงแบบเลื่อนลงไปข้างล่างแบบ
เลื่อนลงไปโอ้โห
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไล่ตอบจริงครับขอโทษด้วยครับทุกคนอย่าโกรธกันนะครับทุกคนพอดีผมแบบไม่ค่อยเล่นโซเชียลเท่าไหร่ส่วนมากผมส่องอย่างเดียวไง
อะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ไม่ได้ทำเพลงไหนให้ใครก็ขออภัยนะคะคือขอได้แต่ไม่ต้องมาเร่งอย่างที่บอกนะคะกว่าเราจะทำได้คือสามวันลงทีสองวันลงทีอะไรประมาณนี้
คือพูดจริงๆแบบว่ามีเพลงอีกแบบเพียบที่เราแบบว่าอยากทำแล้วเราก็ไม่ได้ทำนะ
โอ้ย แต่ไม่ได้ทำจะสิ้นปีอยู่แล้วอะ
ทั้งที่มีคนขอแล้วก็ทั้งที่เราอยากทำเองแต่เราก็ยังไม่ได้ทำสักที
ใช่ เราทำเต็มที่แหละพยายามทำนะคะทำเต็มที่เลยนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่คอย
อืม
support เรานะคะอย่างที่บอกคืออย่าเร่งนะถ้าขอขอได้เพลงนี้ที่เราจะมาทำนะคะก็เป็นเพลงที่มีคนขอนานอีกแล้วเหมือนกันนั่นคือเพลง
อืม Unlearn
ครั้งแรกบูมอ่านคือบูมอ่านแบบแบบ unlean เอ๊ะ unlean คือไม่กิน lean แล้วเหรอหรืออะไรเลย
บูมแม่งก็บอกว่าทำเพลง Unlean Unlean ว่า Unlean อะไรวะ
คือบูมอ่านไปใน L E A N อย่างเดียวไงก็คือไม่มี
เออ เออ
R แล้วของใครคะว่อง
พาราดาม
feat กับ Liberate P Repaze Chom Chumkasian แล้วก็ GSUS ทู
ฟังเลยดีกว่าครับแต่ว่าก่อนไปใครยังไม่กด Subscribe กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาด Reaction แล้วก็ Recap เพลงที่ตัวเองอยากจะดู
แต่ถ้าไม่มีก็ขออภัยนั่นแหละ
ใช่
อันนี้เหมือนแนวแบบขามนุษย์ปะ
อืม
กูโตมากับการหล่อหลอมแล้วก็
เอาคนใส่
อืม
สอนให้พวกมึงมียศมีดาวประดับกูเลยโตในประเทศที่มันพร่ำสอนที่มันสั่งให้มึงแม่งเชื่องเป็นสัตว์เลี้ยงของ
คอนเทนเนอร์
อืม
เจ้าของที่มันมองจากที่สูงแล้วถลุงชีวิตกูจนป่นปี้ถ้าพวกมึงยังเชื่อมึงจะไม่เหลือมันจะไม่เหลือตอนมึงโดนบทขยี้ความคิดของ
โอ้โห ผลปีนี้ได้อารมณ์ดีเอง
อืม
พวกมึงจึงถูกตอกยึดเสรีภาพบนปลายกระบอกนึกถึงตัวเองเป็นได้แค่ไอ้กระจอกที่ไม่มีสิทธิ์พูดกูไม่มีสิทธิ์ตอบกูจึงต้องเลือกวิ่งออกแต่ไม่เลือกวิ่งหนีถ้าไม่ได้ที่ต้องการไม่ยอมตายเป็นผีหนทางอีกยาวไกลกูจะไปถ้าฟ้าไม่เป็นใจกูให้ได้เป็นสักขีและเมื่อเปิดตามึงจึงรู้เปิดหัวใจมึงจึงสู้เปิดความคิดที่สำนึกแล้วมึงแหกตาดูถ้าใจมันยังแหว่งอยู่ความคิดขาดมันเข้ามาแทรกตามรูโบกสียาให้เหมือนนกที่โบยบินเหมือนต้นไม้หลังโรยปุ๋ยพรวนดินไม่เหมือนความซื่อสัตย์ที่มันหลอกไว้เป็นกองเอาไว้ชมเอาล่างมึง
อืม
โย่
ไว้โกยกินเออ
ไม่มีใครอยู่ข้างบนมันมีแต่คนข้างล่างคนที่กัดฟันสู้เพื่อครอบครัวข้างๆคนที่โดนปิดหูปิดปากปิดตาคนที่อยู่ในกะลาไม่เคยได้มองกว้างๆคิดว่าโลกมันเล็กคิดว่ามีแค่บ้านมองไม่เห็นถึงจิตวิญญาณเหมือนโลกนี้มีแค่ร่างเลยต้องกัดฟันทนจำนนต่อระบบใช้ชีวิตเราวันจบเพราะคิดว่าเป็นแค่ทาสเงยหน้าพยายามหาทางออกแต่พวกมันบอกว่าทางออกนั้นแม่งไม่มีอยู่จริงพวกมึงคนที่จะสำนึกสำเนียกถึงบุญคุณที่พวกกูเจ็บเพื่อให้พวกมึงนั้นแม่งได้มีอยู่กินใช้ปืนจ่อขมับสอดจะจับคนที่ออกมาสู้มาเตือนมาบอกจะถูกยิงเลี้ยงพวกเราให้ฟังให้เชื่อเหมือนลูกลิงยัดความเชื่อลงไปในหัวว่าแม่งเป็นเทพทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ชอบอ่ะ โหย
ไม่เรียนรู้พยายามทำยังไงก็ไม่อยากรู้มีเรื่องโกหกที่มึงเชิดชูแต่ให้ดูความเป็นจริงมึงไม่อยากดู ข้อมูลที่มึงไม่เคยร่ำเรียน
อืมโคตรใช่อ่ะ
ถูก
และสุดท้ายก็ทำได้เพียงแค่ลากเกวียน
เออ โอ้โหอันนี้โคตรได้
โลกทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนมันยังไม่เปลี่ยนมึงยังไม่เปลี่ยนพูดไปก็มีแต่จะเจ็บใจให้มึงฟังมึงก็บอกว่าอย่าเอ็ดไปมัน
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
ให้ตังค์มึงมึงจะเก็บไว้แต่พอมันเข้าไปโกงแล้วมึงเข็ดไหมโลกเขาจะวิ่งไปสักเท่าไหร่มึงก็อยู่ในกะลาคิดว่ายิ่งใหญ่มึงไม่มีทางเข้าถึงโลกใหม่ถ้าไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจ
ชอบไว้นี้อ่ะ
เธอมีบทเรียนให้เรียนก็ควรจะเรียน
อืม
อืม
ถ้าจำบทเรียนไม่ไหวมึงควรจะเขียน
อันนี้ก็ชอบ
ทบทวนข้อมูลเหล่านั้นไม่ใช่หนังเทียน
จำไม่หมดก็ต้องจด
อ่า
สักวันชีวิตของมึงมันจะได้เปลี่ยนไป
นานมาแล้ว นานจนถึงวันเนี้ย วันที่เราเพิ่งรู้สึกตัวว่า เราถูก
อย่านะ อย่าพูด หยุดนะ อย่าถาม นั่นธูปนี่กระถางกราบซะหนึ่งสองสามตั้งแต่เกิดลืมตาจนเป็น
โอ้
อย่างโหด
เด็กอนุบาลเจ็ดโมงเช้ายกกระเป๋าขึ้นสะพายตั้งแต่เริ่มไทยคอนเฟกรับประทานอาจคือการเริ่มเดินบนสายพานไปจนตาย นั่งลงฟังคำสอนคำอวยพรจากตำนานก่อนจะล้มตัวนอนฟังนิทานมีเจ้าหญิงมีปราสาทมีเจ้าชายจากหนังสือประวัติศาสตร์เขาช่วยคนที่ลำบากให้สบายแต่ความจริงกับประหลาดมีแค่ศาสตร์มีแค่ควายมีแต่คนที่อดอยากแล้วก็ตายใต้ปราสาทของเจ้าชายปราศจาก
โหเดินบนสายพานไปจนตาย โอ้โห
โอ้โห
อธิบายใครจะอยากเมื่อความจริงหลุดจากปากแล้วต้องตายหรือไม่จริงครับเจ้านาย
จีซัสทูนี่แม่งสุดว่ะ
และที่บางคนก็ไม่เรียนรู้พยายามทำยังไงก็
โอ้โห
ขนคอลุก
ไม่อยากรู้มีเรื่องโกหกที่มึงเชิดชูแต่ให้ดูความเป็นจริงมึงไม่อยากดูข้อมูลที่มึงไม่เคยร่ำเรียนและสุดท้ายก็ทำได้เพียงแค่ลากเกวียนโลกทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนมันยังไม่เปลี่ยนมึงยังไม่เปลี่ยนพูดไปก็มีแต่จะเจ็บใจให้มึงฟังมึงก็บอกว่าอย่าเอ็ดไปมันให้ตังค์มึงมึงจะเก็บไว้แต่พอมันเข้าไปโกงแล้วมึงเข็ดไหมโลกเขาจะวิ่งไปสักเท่าไหร่มึงก็อยู่ในกะลาคิดว่ายิ่งใหญ่มึงไม่มีทางเข้าถึงโลกใหม่ถ้าไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจ
เออ
คือมองว่าแบบนี่คือตัวกูจริงๆหรือเปล่าเนี่ยมั้ง ใช่ไหมว่า เอ็ม วี เขาเขาไม่ได้มีอะไรมากเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาขึ้นรถคอนเทนเนอร์ใช่ไหมแล้วก็มีรูซองอะแต่มันดึงความรู้สึกเราเยอะเหมือนเลยนะ
อืม rap เขาอะ
ใช่ทั้งแรปทั้งแบบ
rap เขามัน อย่างดึง
อ่า
แล้วคือแบบว่าสี่คนเนี้ย คือไม่มีผิดหวังอะไม่ว่าจะเพลงเดี่ยวเพลง feat เพลงอะไรถ้ามีสี่คนนี้อยู่คือไม่มีผิดหวังอะ
จริงจริงเธอ
โหดตลอดอะ
เธอแป๊บนึง นี่เขาก็มาเปิดประตู คือเหมือนแบบว่าพอเปิดน่าจะมีแสงสว่างอะไรอย่างนี้โอเคจบไปแล้วนะคะเพลงนี้ไปฟังคุณเห็นในแคปมาค่ะตามมาค่ะ